แปลงมาเองมาเฮ็ดกับอ้าย มาเฮ็ดกับอ้าย จ้ะอ้ายนี่คือเพิ่นไปส่งปลาทีแรกเพิ่นก็รับส่งปลาแล้วเฒ่าแก่ใช้เพิ่นก็ไปไป
อะไรนะ
ปลาช่อน
ปลาช่อน ไม่มีจ้ะ จะมีมา
ปลาช่อนบ้านเฮาหรือทางอื่น
ศรีสะเกษ
อืม
ปลาช่อนศรีสะเกษ
ใส่ถุง
ล้างให้เสร็จก่อน แล้วก็ใส่ถุงแล้วพรุ่งนี้เตรียมตาก
เออมันเล่นน้ำแข็ง ที่มาถ้าป่ามามื้อแลงนี่ค่ะเอาลงเอาลงตอนแรงก่อนที่ป่าจะมาสิบแต่พอปะ
เป็น มารับจ้าง
อืม แล้วขายกิโลเท่าไหร่
ขายเป็นไม้
ไม้ละ
จ้ะ
ไม้ในกี่ตัว
ตัวเล็กมีประมาณสาม ตัวใหญ่ก็สอง
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
น้ำหนัก อันนี้มาจากไอ้ นครปฐมพอได้จ้ะนี่นะ
อืม
ปลา
เก็บรอเตรียมเข้าไฟ ครับ อืม
ให้คนอื่นส่งก็มี เมียนมันมีมันมีมาเจ้า แล้วแค่เอาไปสูตรไปสูตรให้ซื้อยาย ที่เขาว่าปลาส้มสีสงครามเอาเจ้าอยู่ตรงพวกหนูเนี่ย จะไปว่าว่าปลาสีสงครามมันไม่มีปลาใหญ่เป็นตู้อบไก่ แต่ก่อนนั้นแม่มีดังไฟมัน
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วมั้งเนาะ
ปลาธรรมชาติแล้วมันบ่มีแล้วปลาหนองหานเดือนมกรากุมภาแล้วก็เบิดแหละ
อันนี้ก็เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นละ
ค่ะค่ะอ๋อ
เมียนเมียนหนูหนูเฮ็ดตั้งแต่อายุสิบสองพุ่นละเฮ็ดกับแม่
ค่ะ อ๋อ
แต่ก่อนมีแต่ปลาย่าง
ค่ะ
บ่มีปลาส้มปลาส้มคือเฮาดัดแปลงคือเฮาไปไปส่งสีสงครามมัน เมียนจ้ะนอกนั้นก็เป็นขาย้อยหมด
เล็กไม้เท่าไหร่คะ
เออเป็นไม้จ้ะอันนี้สามไม้ห้าสิบ
สามไม้ห้าสิบ
หกไม้ร้อย
หกไม้ร้อย
แล้วแต่แม่ค้าเขาจะไปขายบางทีเขาก็ขายไม้ละเศร้า
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าให้แต่ทางหลวงเขามาปล่อยมันเขาไม่กินตัวเล็กนะปลาปลาเลี้ยงลูกเขาจะไม่กินเลย
ปลาตัวเล็กๆค่ะค่ะเขา ค่ะค่ะเขาจะกินตอนโต
เมน เมน
ปลาตัวเล็กๆนี่เขาไม่กิน
เขาบอกกิน
มันก็เลยยังยังอยู่เนาะแต่แถวอีสานเรากินค่ะ
เมนของเฮาซื้อ ของเฮาซื้อบ่มีอย่าง เริ่มแรกอ่ะ อันนี้จะเอาปลามาชำแหละจ้ะ เอามาครัว บ้านคือบ้านเฮานี่แหละจ้ะเอามาอัน ชำแหละมาคั่วมาทำ ทำความสะอาดเลยจ้ะ แล้วพอทำเสร็จแล้วก็เอาไปหมักเข้า ถังน้ำแข็งไว้ถังนี้ค่ะ ถังไปหมักไว้ ถ้าวันไหนเราไม่ทำเราก็หมักใส่น้ำแข็งไว้แล้วก็เราก็ถ้ามันมีต่อวันต่อไปเราก็มาตากจ้ะ หนูทำนะนะจ๊ะวันอังคารวันพุธพฤหัส แล้วก็วันเสาร์จ้ะ
เตรียมปลา
จ้ะอย่าคือคือทำก็คือทำย่างไปเลยจ้ะ ตากแดดแล้วก็ย่างแล้วก็ เตรียม แพ็คไปขายค่ะ ถ้าวันไหนมีแดดก็ไม่ทำมาจากบางเลนนครปฐมจ้ะ
ไหนครับ ไม่ใช่ไอ้หนองหานเนาะ
ไม่มีค่ะปลาหนองหานไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> มันหมดแล้วปลาหนองหานจ้ะ ปลาที่ทำได้มันมีปลาดุกปลานิลปลายี่สงนวลจันทร์สวายแล้วแต่ปลาทางตลาดเขาชอบจ้ะ แต่หน้าหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จจะมีปลาพวกปลาช่อนปลาดุกของศรีสะเกษแถวสุรินทร์ค่ะ แต่ปลาไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะปลาธรรมชาติ จ้ะ ถ้าหนูส่งตามตลาดเนี่ยจะเป็น สามไม้ห้าสิบจ้ะคือใส่ไม้ ที่ที่เคยเห็นนะคะ
ไม้ละสามตัว
จะมีสามตัวมีสี่ตัวแล้วแต่จ้ะบางทีก็สองตัวจ้ะ
นี่คือราคาส่งถ้าราคา
จะราคาส่งแม่ค้าเขาจะไปต่อก็บาง บางแล้วแต่เจ้านะบางทีก็ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบแล้วแต่เขาจะเอาไปขายค่ะ <laughs> เราส่งราคาเท่านี้จ้ะราคาส่ง หนูจะไปส่งตามตลาด คือหนูหนูจะไปนั่งโต๊ะมันมีแผงค่ะเราจะนั่งโต๊ะแล้วถึงเวลาแม่ค้าก็จะมารับเอา จากเราค่ะไปขายต่อตามหมู่บ้าน จ้ะบางทีก็ตามของถมแล้วแต่
เราไปขายต่อ